สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดียามเย็นๆนะ วันนี้เดี๋ยวมาคุยเอาแบบสั้นๆนะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคที่มันเพิ่มขึ้น ช่วงนี้ถ้าใครได้ติดตามอ่าน อ่านข่าว เสพข่าว เสพข่าว เขาเรียกว่าสื่อหลักนะ ซึ่งปกติเนี่ยเนเป็นคนที่ไม่ค่อยเสพข่าวสื่อหลักนะคะ ต้องบอกไว้ก่อน เดี๋ยวใครเข้ามาเนรบกวนช่วยแชร์ไลฟ์นี้เนนิดนึงนะคะ Facebook Facebook อาจจะไม่ได้แจ้งเตือนเนื่องจากด้วยหัวข้อคอนเทนต์เนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนกับไปพูดถึงการสาเหตุบางอย่างอะเนาะมันก็จะมีผลกระทบต่อเขาเรียกว่าต่อธุรกิจ เดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตแชร์ในส่วนของเนก่อนอ่ะเดี๋ยวใครเข้ามาเนี่ยรบกวนช่วยแชร์ให้เนด้วยนะชื่อเดี๋ยวเนขอแชร์ก่อนอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเกี่ยวเรื่องนี้ทำไมเนถึงไม่เสพสื่อหลักแต่จริงๆเราก็ต้องเสพเนาะแต่สื่อหลักเนี่ยเหตุผลที่เนไม่ค่อยเสพเพราะอะไรทุกคนรู้ไหมเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นิดนึงนะมนุษย์เราทุกคนนะทุกวันนี้มันมีหลายวงการทุกคนต้องเข้าใจนะวงการหมอวงการอาหารเสริมวงการยาวงการอะไรอะไรก็แล้วแต่ทุกคนทุกวงการเนี่ยจะเขาเรียกว่าจะโปรโมทจะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเนาะซึ่งมันไม่ผิดนะที่ทุกวงการจะโปรโมทชวนเชื่อโฆษณารักษาผลประโยชน์ของตัวเองไม่มีใครผิดเพราะว่าโลกนี้มันวาไรตี้ทุกคนมันหลากหลายแต่ประเด็นสำคัญก็คือวันนี้เราจะต้องยึดหลักที่เนะบอกเสมอคือว่าพระพุทธเจ้าเนาะสอนหลักของความเชื่อค่ะหลักกาลามสูตรก็คืออย่าเพิ่งเชื่อทุกข้อมูลเลยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลไหนก็แล้วแต่แต่เราสามารถที่จะศึกษาข้อมูลได้เรารับรู้ได้อย่างการที่เราไปเสพสื่อหลักอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่มีภูมิต้านทานต่ำเนาะคำว่าต่ำในที่นี้เนหมายถึงเรื่องของเอ่อองค์ความรู้เกี่ยวกับร่างกายนะคะถ้าเรามีองค์ความรู้ร่างกายชีววิทยาของร่างกายน้อยเนี่ยเราจะถูกโฆษณาชวนเชื่อเขาเรียกว่าโปรแกรมจิตของเราไปเหมือนกับการโปรแกรมว่าอ่ะเป็นเด็กจะต้องมีการฉีดวัคซีนซึ่งทุกคนรู้ไหมเดี๋ยวจะเล่าเรื่องอเมริกาตอนนี้ประธานาธิบดีทรัมป์แห่งประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะได้ยกเลิกการฉีดวัคซีนในเด็กเด็กแล้วไม่แน่ใจว่าผู้หญิงตั้งครรภ์ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวนะเอออันแหละเอาแหละยกเลิกกันแหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเพื่อความชัวร์เดี๋ยวจะดู เอาเอาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้จะเล่าเรื่อง อเมริกาเนาะที่ยกเลิกการฉีดวัคซีน เอาในเด็กนะ เด็กเล็กนะเหตุผลเพราะอะไรทุกคนรู้ไหมจริงๆแล้ว เราต่างรู้ดีซึ่งบางคนก็ยังไม่รู้เนาะว่าวัคซีนเนี่ยก็คือ ผลประโยชน์หนึ่งของคนที่สร้างวัคซีนขึ้นมาซึ่งคนที่สร้างคนก่อนก็คือประธานาธิบดีไบเดน เป็นคนที่ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นแหล่งของการที่จะผลิตวัคซีนขึ้นมาเนาะแล้วก็เป็นเหมือนผลประโยชน์เยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาฉีดฉีดฉีดต่างประเทศเนี่ยเขามีการ เขามีการ เขาเรียกว่าฟ้องร้องกันเนาะแต่ประเทศไทยของเราเนี่ยน้อยคนนะที่จะมาศึกษาเรื่องพวกนี้ซึ่งเรื่องความรู้ลึกๆพวกนี้นะคะอย่างที่เนบอกว่า คนที่เสพสื่อหลักเนี่ยจะไม่ค่อยรู้หรอกค่ะ เวลาสื่อหลักเนี่ยเหมือนบางรายการเนาะเขาก็จะพูดว่าเรื่องธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เชื่อถือไม่ได้นะ อะไรหลายๆสิ่งที่เราใช้ธรรมชาติบำบัดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเชื่อถือไม่ได้อันนี้จะยกตัวอย่างแบบขนาดขนาดแค่เรื่องเบต้ากลูแคนเนี่ย ประเทศของเราเนี่ยก็ยังไม่ไม่ยกให้เป็นยาเลยนะแต่ประเทศอื่นเนี่ยอย่าง ญี่ปุ่นเนี่ยเขา ยกระดับให้เป็นยาแล้วพอมันเป็นยาปุ๊บมันจะเกิดการถูกเชื่อถือ แต่บ้านเราเนี่ยพอมันเป็นอาหารเสริมก็จะถูกการบีบว่าโอ๊ย มาขายอาหารเสริมอะไรแบบเนี้ยซึ่งประเด็นมันไม่ได้มันไม่ได้สำคัญว่าถูกยกให้เป็นยาหรือเอ่อไม่ยกให้เป็นยาหรือเป็นอาหารเสริมทุกคนในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นพวกที่เรียนรู้ชีววิทยาของร่างกายซึ่งเนเชื่อว่าหลายๆท่านติดตามเนเนี่ย ติดตามเพราะว่าเราต้องการที่จะรักษา ดี เอ็น เอ เนาะฟื้นฟูระบบอัตโนมัติเพราะฉะนั้นทุกคน เราจะต้องมีองค์ความรู้ที่มันเป็นรู้จริงรู้ลึกอะ่ะมันไม่ใช่รู้แบบผิวๆแล้วก็รู้ตามโฆษณาชวนเชื่อเนาะวันนี้ถ้าเราเสพสื่อแบบโฆษณาชวนเชื่อเสพสื่อหลักสื่อหลักเนี่ยทุกคนไปดูนะมันก็จะมีตัวเลขแต่ตอนนี้ที่เนเสพสื่อหลักวันนี้ต้องการจะดูสถิติตัวเลขของคนเป็นมะเร็งคนเป็น HIV คนเป็นโรค เอส แอล อี แพ้ภูมิตัวเองเนาะโรคต่างๆนานาเนี่ยเพิ่มมากขึ้น คือ ที่เนต้องการรู้เพราะว่าเนรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเพิ่มขึ้นนะ แต่เราก็จะดูว่าเออมันเพิ่มขึ้น เยอะมากแล้วมันก็จะมีคนที่เสียชีวิตเยอะมากเหตุผลก็มาจาก ที่ทุกคนไปฉีดฉีดฉีดกันมาเนาะซึ่งเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้ววันนี้เคยเขียนเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะแล้วก็ถูกบีบถูกแบรนด์อะไรเงี้ยนะแต่ทีเนี้ยมันไม่สำคัญทุกคนเมื่อทุกคนทำมาแล้วฉีดมาแล้วสิ่งสำคัญคืออะไรสิ่งสำคัญคือเราเราต้องรู้ว่าเฮ้ย ร่างกายเนี่ยมันมีความที่จะอยู่รอดได้เนี่ยเราจะต้องมีการกำจัดพิษ จัดการสารพิษจัดการพิษในร่างกายออกไปอันนี้คือสิ่งที่สำคัญซึ่งการจัดการพิษสำคัญมากเลยค่ะ สำคัญไม่ต่างกับการที่เราจะกินสารอาหารเพื่อทำให้เราซ่อมสร้าง ซ่อมแซมให้มีแบบ รูปร่างที่ดีมีเนื้อมีหนังมังสาอะไรเงี้ยนะ ก็สำคัญพอๆกัน แต่จะบอกนะคะว่าการการจัดการพิษเนี่ยกับการเสริมสร้างเนี่ยเออสำคัญพอๆกันแต่ทีนี้เนี่ยจะบอกแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เนก็ซีเรียสอยู่อย่างนึงนะทุกคนอันนี้ขอระบายความในใจนิดนึงเนื่องจากบางครั้งเนก็เหมือนคนโดดเดี่ยว <laughs> ตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าความรู้บางความรู้เนี่ยมันเป็นองค์ความรู้ที่เป็นปัจจัตเขาเรียกปัจจตังรู้เฉพาะตนเป็นปัจเจกนะ รู้ได้จากการสัมผัสจากการรู้สึก คือบางคนเนี่ยต้องรอให้ป่วยก่อนอะ ต้องรอให้ไปเข้าโรงพยาบาลไปเป็นโรคมะเร็งก่อนไปเป็นโรคใดๆก่อนไปเป็นโรคก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยคิดที่จะมา ป้องกันอะไรเงี้ยเนาะเยอะมากเลยคนส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันเหมือนไม่ได้ตั้งใจที่จะกำหนดชะตาของสุขภาพเราอะค่ะซึ่งจริงๆแล้วพวกเราทุกคนไม่จำเป็นต้องป่วยเลยนะทุกคน เราไม่ต้องป่วยไม่ต้องเป็นโรคอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ ถ้าเราเข้าใจการดูแล ดี เอ็น เอ นะการดูแลภูมิคุ้มกันการจัดการกับ oxidative stress หรือจัดการพิษซึ่งมันมีหลายแบบ หลายหลายรูปแบบนะทุกคนที่เนพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมากินอาหารเสริมของคุณเนะเพียงอย่างเดียวไม่ใช่นะ เนจะบอกว่ามันมีหลายๆรูปแบบเพียงแต่ว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยมันอาจจะใช้ วิธีการเนาะมันอาจจะใช้ต้องความเคร่งครัดความต่อเนื่อง ที่แตกต่างกันแต่ว่าวิธีการทานสารสกัดเนี่ย มันจะต้องต่อเนื่องเหมือนกันมันต้องเสียตังค์แต่มันอาจจะรู้สึกสบายใจรู้สึกเห็นผลมันมีงานวิจัยมันมีสิ่งที่มารองรับเราอะไรแบบนี้เนาะแต่สรุปก็คือมันเป็นแบบนี้นะทุกคนเนี่ยจะบอกให้ว่า ตอนนี้ ถ้าเราอยากจะหยุดเส้นทางของโรคเนาะเราต้องหยุดการอักเสบอะค่ะเราต้องหยุด oxidative stress บางคนอาจจะใช้วิธีกินมื้อเดียวบางคนอาจจะใช้วิธี กินอาหารที่เป็นธรรมชาติแบบ เพียวๆไม่มีอาหารแปรรูปเลยก็เอาตามสะดวกเนาะหรือบางคนก็จะใช้สาร ไปช่วยอ่ะอย่างเช่นบางคนทานเกลือดำนะบางคนทาน Activateยีนเนี้ยบางคนทานเบต้ากลูแคนหรือบางคนไปใช้วิธีใดก็ตาม อันเนี้ยทุกคนมันคือเส้นทางของการที่เราอ่ะจะปกป้องร่างกายของเราเนาะจะปกป้องยีนปกป้อง ดี เอ็น เอ ของเราซึ่งถ้าหากว่าเราทำถูกต้องอะค่ะ เราทำถูกต้องทำตรงคำว่าถูกต้องเนี่ยไม่ได้แปลว่าทำตอนนี้แล้วจะโอ้โหเห็นผลตอนนี้นะมีหลายๆคนมากเลยที่แบบ เป็นแบบแบบว่าเหมือน พอใช้อะไรอะ ต้องเดี๋ยวนั้นทันทีเดี๋ยวนี้ทันทีนะทุกคนอันนี้เราจะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายมากเลยค่ะ เพราะ เวลาวงเขาเรียกว่าอะไรนะ อุตสาหกรรมหรือธุรกิจยาเนาะ อันนี้เนไม่ได้ไม่ได้โจมตีธุรกิจยา แต่เนกำลังจะบอกว่ารูปแบบของยาเคมีเนี่ย เวลาใช้ปุ๊บจะเห็นผลปั๊บ ซึ่งมันรวดเร็วทันใจตรงกับไลฟ์สไตล์ ในปัจจุบันนี้ที่ต้องการเร่งรีบ มันมันไม่ผิดหรอก ถ้าถ้าจำเป็นเนาะ แต่มันอาจจะพลาดเพราะปัจจุบันเนี้ยเราเราก็เห็นเนาะคนอะ ปลายทางของการที่เรารีบด่วนเร่งผล มันคือโรคไต โรค เอส แอล อี นะ โรคอ่าบางคนก็เป็นโรคมะเร็งนะ แล้วตอนนี้คนที่เป็นโรค HIV โดยที่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับใครเป็นสาวโสดสาว เออสาวโสด ก็ก็เป็น HIV แปลกไหมทุกคน แต่แต่เรื่องเรื่อง HIV เนี่ยเดี๋ยวนี้จะบอก HIV เนี่ยเป็นได้ก็หายได้นะ เมื่อก่อนนี้เป็นคนที่โคตรกลัว HIV เพราะยังไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกเนี้ย เมื่อก่อนสมัยถ้าเราจำได้เนาะสิบกว่าปีแล้วว่าใครเป็น HIV เนี่ยจะถูกแบบ โหจะถูกรังเกียจมากเลยอะ แต่พอเรามีความรู้ว่าเราจะรู้กลไกของมันนะคะ HIV มันก็คือภูมิคุ้มกันของเราอะ ที่พอมันติดเชื้อมาปุ๊บแล้วมันบกพร่องเนาะ HIV มันก็แบบไปโจมตีภูมิคุ้มกันของเราอย่างเงี้ย แต่วิธีการก็คือเราก็ต้องล้างพิษล้างพิษล้างพิษแล้วทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงทุกคน ซึ่งการจะแข็งแรงของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันอย่างที่นี้บอกว่ามันแล้วแต่ การไปรับเชื้อไปรับพิษไลฟ์สไตล์รูปแบบชีวิตการกิน อารมณ์จิตใจพฤติกรรมอะไรเงี้ยมัน มันไม่เหมือนกัน การที่เราจะกลับมาสมดุลเนี่ยมันก็จึงระยะเวลาไม่เท่ากัน แต่นี้จะบอกทุกคนว่า แต่ยังไงมันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละนะคะ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมียารักษา HIV กินแล้วหายขาดเนี่ยไม่ใช่ เรื่องของการดูแลระบบร่างกายแบบสมดุลอัตโนมัติอะหยุดพิษระบายพิษ activate กระตุ้นร่างกายนะ การขับของเสียการอะไรเงี้ย ธรรมชาติบำบัดองค์รวมเนี่ยมันคือ ความขยันน่ะความที่ตั้งใจทำอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบว่า เออเราเรากินสิ่งเนี้ยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เหมือนอย่างเวลาคนออกกำลังกายทุกคนเขาออกกำลังกายเนี่ย กว่าเขาจะเป็นนักวิ่งมีกล้ามมีอะไรเนาะอย่างต่ำก็ต้องสองปีเล่นโยคะก็ต้องสองปีอย่างเนี้ยเนี่ยยืดเหยียดมาจะสามปีแล้วเนาะตอนนี้เนี่ยร่างกายเนี่ยดีมากเลยแต่เวลาเขาโชว์เขาโชว์ตอนดีอ่ะทุกคนเหมือนเนี้ยกินสารสกัดมาเนี่ยกินมาสามปีห้าปีนะ โชว์ตอนมันดีอ่ะทุกคนแต่มันดีเนี่ยคือเรากินมานานแล้วแต่ทีเนี้ยเวลาคนเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ชอบแบบว่า มันต้องดีเลยอ่ะกินกระปุกเนี้ยเห็นผลตอนนี้เลยทำตอนเนี้ยเห็นผลตอนเนี้ยทุกคนทุกคนต้องเข้าใจหลักนะเข้าใจหลักความเป็นจริงแล้วจะไม่โดนหลอกเพราะว่าชีวิตอ่ะมันคือ วิถีของการดำรงอยู่การดำเนินชีวิตอ่ะ มันไม่ได้แบบมีชีวิตอยู่วันเดียวเนาะ มันมีชีวิตอยู่แบบอ่ะบางคนอายุเยอะ ร้อยปีเงี้ย แล้วทุกคนรู้ไหมแต่ละรอบชีวิตแต่ละรอบชีวิต ร่างกายของเราเนี่ยเกิดขึ้นเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็สลายหมายถึงว่าไอ้ตัวเซลล์ที่มันควรจะตายควรตายแล้วเราก็ต้องใส่สารอาหารเข้าไปเพื่อกระตุ้นเซลล์คือร่างกายเนี่ยมันต้องมีกระบวนการกระตุ้น activate กระตุ้น activate เราจะกระตุ้นแบบไหนจะด้วยแบบธรรมชาติจ๋าเลยหรือแบบจะใช้เทคโนโลยีอันนั้นก็แล้วแต่งบประมาณของเราแต่จะบอกว่าถ้าเราไม่ทำอะไรนะ ร่างกายอ่ะมันเหมือนสนิมอ่ะทุกคนมันจะเป็นสนิมนะพอพอร่างกายไม่มีการ activate ไม่มีการกระตุ้นให้เรานึกถึง อารมณ์ความรู้สึกความคิดอ่ะถ้าสมมติเราไม่มีบริหารความคิดนะ เราก็จะกลายเป็นคนเออมันจะมีกฎเขาเรียกว่ากฎแห่งการถดถอยซึ่งกฎแห่งการถดถอยเนี่ยมันมีทั้ง มันมีทั้งเกิดขึ้นกับสภาวะจิตใจกับเกิดขึ้นกับร่างกาย ถ้าเราเอาแต่นอนนั่งเฉยๆไม่เดินไม่ออกกำลังกายเนาะมันก็ถดถอยกลายเป็นคนภาวะกล้ามเนื้อน้อยซึ่งสถิติของคนสูงอายุจะเป็นแบบนี้เพราะว่าไม่เดินไม่เหินไม่ออกกำลังกายเนาะ หรือแม้แต่คนที่มีสภาวะถดถอยทางจิตเพราะไม่ได้กระตุ้นหรือ activate พลังความคิดใหม่ๆเนาะ มันก็จะ เพราะว่าจิตเนี่ยมันพร้อมที่จะไหลลงข้างล่างอยู่แล้วร่างกายก็เหมือนกันทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะต้องกระตุ้นเนาะจะต้อง activate ก็คือชีวิตเนี่ยมันแปลว่า เอ่อคำว่าชีวิตนะไม่ได้แปลว่านิ่งอ่ะทุกคนแปลว่าเคลื่อนไหวนะ เออเนี่ยถ้าเราเข้าใจชีวิตถูกนะจิตก็คือเคลื่อนไหวแต่เราต้องเคลื่อนไหวแบบรับรู้รับทราบ รับรู้รับทราบอ่ะก็ตื่นตัวนะเขาเรียกเคลื่อนไหวร่างกายก็ต้องเคลื่อนที่อ่ะ เวลาจะนอนก็นอนแบบ ไม่ได้ว่านอนทั้งวันนะนะก็มีช่วงเวลาของการตื่นการนอนแบบเนี้ย โอเคนะคะทุกคนวันนี้เนมาอยู่ในรถไม่รู้เสียงดีหรือเปล่า พอดีเนมาออกกำลังกายเดี๋ยวให้ดูทุ่งนาเชยนิดนึง และเมื่อกี้เรื่องของเรื่องเนี่ยมาหาทุเรียนกิน แล้วก็กินทุเรียนคนเดียวหมดไป หมดไปกล่องมันเริ่มเลย <laughs> กินทุเรียนไปสองลูกแต่มันเป็นลูกเล็กๆนะ โอเคนะคะทุกคนบ๊ายบาย